สวัสดีทุกคนวันนี้เราจะมาทายโมเดลกันนะครับ ให้คนไม่รู้จักทายนะครับผม ถ้ามันทายผิดผมจะโดนแบบนี้
นี่ช็อกโกแลตอ่ะ
เอ้ย
นี่กูยังไม่ได้เล่นนะเนี่ย คือน้องผมมันไม่ได้ดูการ์ตูนผมจะให้มันทายว่าตัวนี้คือตัวอะไร ตัวนี้คือตัวอะไรโดยผมจะบอกชื่อ
ค่ะ
ถ้ามันตอบผิดผมโดน ถ้ามันตอบถูกไอ้นี่โดน
เออแต่หนูไม่โดน
โอเค เริ่ม ตัวไหนคือยามาโตะ
ยามาโตะยามาโตะยามาโตะตัวนี้ เอาผิดอ่ะ
ตอบผิดพี่โย ผิด
จัด
ตัวนี้ยามาโตะ
จัดได้ ว้าว ว้าว
แกงกู
หนูไม่เคยดูการ์ตูน
ตัวต่อไปตัวไหนคือบาคุโก
มาคุโกมาคุโกมาคุโกตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
โอ้โอ้ ถูกต้องนะครับตัวนี้คือบาคุโก
เอ้ยอันนี้ไม่ได้
จากเรื่องจูสึตัวไหนคืออินุมากิเริ่ม
งั้นต้องปล่อยอีกรอบ
อินุมากิอินุมากิตัวนี้
ถูกต้องเลยเจมส์จอนตอบถูก ตัวไหนคือเบจิต้า
เบจิต้าเบจิโต้เบจิต้า
ว้า
ตาย
ออกไปออกไป
เอาผิด
ไอ้ไอ้ตัวนี้มันงอก้น
ก่อนตัวนี้ พี่ตุ๊กขอด้วย
หน้าเหนียวอ่ะกูบอกเลยตัวเนี้ย
ไอ้ดูตรงปาก
อีกหนึ่งเรื่องเริ่มกันเลยดีกว่า ตัวไหนคือมินาโตะ
มินาโตะ
ไม่ถูก ไอ้ถูกว่ะ มาเรื่องสุดท้ายเริ่ม ตัวไหนคือเกียวเม
เกียวเมเหรอตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
เฮ้ยเก่งเว้ย
มันรู้จักเกียวเมใครอยากให้เล่นอะไรอีกก็คอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยนะครับผม